สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทางบ้าน มื้อนี้มาพ้อช่องบ้านน้อยดอนคองคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เลี้ยงงัวลงมูลลงทามคือเก่า ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้รู้สึกผิดปกติ ฮ้อนเป็นพิเศษตั้งแต่เช้าแล้ว มื้อวานก็มาอ้อมทีปอ้อมแดนอยู่ ก็บ่ตกคือเก่า จักว่าเป็นจั่งใดดอก สิได้บทสรุปว่าคือสิแม่แล้งหลายโพดบ้านนี้ บ้านตูม บ้านอื่นเขาเจ้าก็มีดอก คือสิบ่หลาย แต่ว่าแม่แล้งบ้านนี้หลายหลาย ทางอื่นเขาเจ้าก็ตกอยู่ แต่ว่าทางนี้มันบ่ตกพี่น้องเอ้ย น่าเบื่อหน่ายอยู่ เฮ็ดจั่งใดบ่เป็นละพี่น้องเอ้ย สู้มันต่อไป รออีกต่อไป บ่มื้อใดมื้อหนึ่งเทวดาก็สิใจดีอยู่แล้ววะ ดักฝนมาทางพี้ให้ <coughs> มันก็เกินไป แต่ละมื้อแต่ละเว็น ขึ้นทางเหนือแล้วก็ลงทางใต้ บัดตรงกลางนี่บ่มา โอ้ย มื้อใดก็แหงนหน้าแนมแต่ฟ้า น่าเบื่อหน่ายชีวิตชาวไร่ชาวนา ไปพี่น้อง ลงมูล เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย ท่งไฮ่ท่งนาก็ได้ ไถฮุดรอฝน ไถฮุดไว้ เบิ่งสภาพเอาโลดพี่น้องเอ้ย แล้งเป็นตาหน่าย มีแต่จ่มเช้าจ่มแลง จ่มได้ก็จ่มคือเก่า มันก็บ่ตกคือเก่า ฟ้าฮ้องสั่นหึมๆ แต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้องเอ้ย ก็บ่ตก ไปพี่น้อง ลงพุ้นละ ลงทามลงมูล เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย <coughs> มันก็กินเท่าที่สิกินของมันได้คือกันล่ะ หญ้าแห้งๆ มันก็ว่าคือสิแซ่บอยู่ดอก กินไปลูกเอ้ย มาอยู่ดอกคอกหนึ่ง ไปเรื่อยๆ พี่น้อง <coughs> นี่ล่ะ จนฮอดมูลพุ้นละ ฮ้อนกะซ่างมัน ทำหน้าที่ คันบ่ปล่อยไปหาอยู่หากิน มันกะจักสิไปกินหม่องใด นอกจากสิเอาเฟืองให้มัน เบิ่งเอาโลด ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย <coughs> แต่บ่อยากเห็นมันแหละ หาหม่องเขียวบ่เจอแล้ว กรอบแดงเบิด หม่องใดก็ได้ <coughs> เจ้าก็ตามมาเรื่อยๆ หลายเจ้าอยู่ ไปเรื่อยๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ลงมูลพุ้นละ โอ้ย พี่น้องเอ้ย <coughs> บัดนี้ฮู้สึกว่าฮ้อนคักฮ้อนแน่เลย ใบไม้นิ่งเลย บ่มีลมเลย เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้ มุมมื้อง่ายบ่ แล้วไปหม่องใดก็มีแต่หม่องฮกฮกฮกพี่น้อง มีแต่ป่า แต่บ่มีความสามารถดึงดูดความชื้นจากก้อนเมฆ ก้อนขี้ฟ้าได้ <coughs> เฮ็ดให้ฝนบ่ตก เฮ็ดให้ฝนแล้ง เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย อย่าว่ามันดี จำซื่อไว้ต้นยูคานี่ เห็นแต่ทางนี้ล่ะ สุดยอดความแห้งแล้งเลย เบิ่งเอาโลดสภาพพี่น้องเอ้ย ไงทวนๆ มีแต่ฝุ่น นี่ล่ะความแห้งแล้ง ผลพวงจากต้นยูคาล่ะ แต่แต่กี้บ่เคยเห็นดอกต้นยูคาเป็นเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย แต่มันเป็นจั่งใดบ่ได้ยินฮอดชื่อ พอต้นยูคาเข้ามายึดครอง ความแห้งแล้งก็มาพร้อมกัน ต้นไม้ใหญ่ๆ หายเบิด <coughs> ก็มาเลิศพี่น้องเอ้ย นี่ก็บ่อ นี่ก็บ่อทราย เฮ็ดให้ระบบนิเวศหายเบิดแล้ว ความสมดุลของธรรมชาติหายเบิด แล้วโลด <coughs> หาธรรมชาติเก่าๆ ก็บ่เจอ ไปกันเรื่อยๆ พี่น้อง ฮอดมูลพุ้นละ <coughs> ลงมูลอาบน้ำ ฮ้อนโพดบ่ไหว ฮ้อนคักฮ้อนแน่ น้อยๆ ย่างแทบบ่ไหวแล้วพี่น้อง ไกล 2 กิโลกว่าละมั้งมานี่ เมื่อย <laughs> ย่างนำก้นหมู่บ่ทันเลย ใกล้สิฮอดมูลแล้วพี่น้อง ดินไงกุ่มเลย สุดยอด <coughs> ฝนก็บ่ตก ความแห้งแล้งก็ 100% คือเก่า เดี๋ยวท่าประจำแล้วพี่น้อง เอิ้นว่าท่าประจำ เดี๋ยวก็มาลงนี่คือเก่า แม่นลูกเอ้ย สิได้เย็นแล้ว